สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมเป็นประจำนะครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ Giff Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเราครับ ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษหนึ่งท่านครับ ที่จะมาร่วมพูดคุยถึงแง่คิดในการใช้ชีวิตรวมทั้งประสบการณ์ที่น่าสนใจนะครับ แต่ทว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ยังไม่สำคัญเท่ากับปัจจุบันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นนักธุรกิจเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จ และก็เป็นผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ของธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนนะครับ คุณธานีชัยจันทราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Giff Inspire นะครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าเรียนถามนิดนึงว่าท่านนักธุรกิจที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ย บางท่านเขาก็จะรู้จักกับพี่ธานีอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกชื่อจริงหรือเปล่าฮะ
ครับ เอ่อ เรียกชื่อ ชื่อ ชื่อเล่นครับ ชื่อต้นครับนะฮะ
อ่าอ่าเขาก็จะเรียกพี่ต้น เพราะฉะนั้นผมถือโอกาสเรียกพี่ต้นด้วยกันแล้วกันนะครับเขาก็จะรู้จักกันกับพี่ต้นกันอยู่แล้ว
ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าท่านผู้ชมบางท่านที่ชมรายการของเราอยู่อาจจะรู้จักมากกว่านี้นะ อยากอยากรู้จักมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยถือโอกาสนี้ลองชวนพี่ต้นคุยถึงเรื่องราวย้อนไปสู่วัยเด็กสักนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วเป็นคนจังหวัดอะไรฮะและครอบครัวของพี่ตอนวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เอ่อ ครับ ตอนวัยเด็กก็เป็นเด็ก เอ่อ ต่างจังหวัดนะฮะ เขาเรียกว่าชนบทนะฮะก็อยู่ที่จังหวัดหนองคาย
ครับ ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้คือ เอ่อ อำเภอบึงกาฬ แล้วก็เป็นจังหวัดบึงกาฬละ
อ๋อเขาเปลี่ยนแสดงว่าเป็นคนอำเภอบึงกาฬแต่ปัจจุบันนี้อำเภอบึงกาฬไม่มีแล้ว
ครับ เขาเปลี่ยน ครับ
เขาเรียกเป็นจังหวัดบึงกาฬ
ไม่มีละ ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับ แล้ววัยเด็กนี่ที่บ้านมีพี่น้องกี่คนนะฮะ
ก็ ก็ผมมีพี่น้องอยู่ทั้งหมด หก คนนะครับ เอ่อ ระยะทางจากจังหวัดหนองคายถึง ถึงที่ผมอยู่เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะฮะ
อ๋อห่างจากตัวเมืองพอสมควร
จึงจึง จึงมีปัญหาว่าพี่น้องทั้งหมดเนี่ยนะฮะ หก คนไม่ ไม่ได้เรียนหนังสือ ก็จะมีผมเป็นคนที่ หก ที่ได้เรียน
อ๋อเป็นน้องเล็ก
นะครับเป็นน้องเล็กที่ได้เรียน เรียนถึงขั้นระดับปริญญาตรีนะครับเรียนจบนะฮะนอกเหนือจากนั้นก็
ครับครับ
เอ่อ พี่ สาม สี่ คนเนี่ยฮะ สี่คนแรกก็จะจบป สี่ นะฮะ อีกคนถัดจากผมก็จะจบม
อืม
มศห้านะฮะตอนนั้น
ครับ
แล้วมีผมจบปริญญาตรี
ครับ ครับ
ครับ
และที่บ้านที่บึงกาฬตอนนั้นที่บ้านประกอบอาชีพอะไรฮะ เลี้ยงดูลูกๆทั้งหกคน
เอ่อ ก็ทำนาครับ ส่วนคุณพ่อนี่เป็น
ครับ
เป็น เขาเรียกว่าเป็นสารวัตรกำนัน
อ่า
สารวัตรกำนัน คือ ก็คือผู้ช่วยกำนันนั่นแหละฮะครับสมัยก่อนครับ
ครับครับครับ
ครับ
ก็ดูแลกัน เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดในบ้าน เกิดมาเป็นน้องเล็กคนเล็กลูกชายคนเล็ก
ครับครับ ครับครับก็ได้เรียน ครับ
แล้วก็ได้เรียนจนสูงสุด
เอ
จนถึงชั้นป่ริญญาตรี
อ จบปริญญาตรีครับ
แต่ว่าตอนตอนอยู่ประถมมัธยมนี่ก็อยู่ที่บึงกาฬ
อยู่ที่บึงกาฬครับ
ครับ
อยู่ที่ฮะอยู่ที่ที่ตำบลก่อนแล้วก็ไปเรียนที่บึงกาฬเป็นมัธยม
ครับที่ตัวอำเภอ
ครับ ที่ตัวอำเภอ
ครับ ตอนเด็กๆชีวิตของเราเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วเราเปรียบเทียบเนี่ยฮะ เอ่อ เหมือนกับเด็กคนอื่นๆไหมฮะ หรือเราก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานด้วย มีภาระที่จะต้องแบ่งเบาคุณพ่อคุณแม่ด้วย
เอ่อเนื่องจากเป็นเป็นคนเล็กนะนะครับเวลาออกพี่ๆเขาคือคืออาชีพเราทำนานะฮะเป็นหลักก็พี่ๆเขาก็ออกไปทำส่วนผมก็จะทำเอ่ออาหารทำทำงานบ้าน
ครับครับ
ทำงานบ้านครับนะฮะไว้รอประมาณนั้นช่วยเขาครับนะฮะช่วยเขา
ครับ ก็ช่วยเขา ครับตอนเด็กๆนี่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะทำอาชีพอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
คือคุณพ่อเนี่ยพูดพูดกรอกตลอดนะฮะว่าเรียกเราปลัดสงสัยตอนนั้นเนี่ยปปลัดเนี่ยฮะผมเป็นตำแหน่งที่ใหญ่มากปลัดธานีปลัดธานีอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ครับ ครับ ครับ
ครับฮะ
บุคลิกอาจจะดูแบบว่า อืม เป็นท่านปลัดได้
คือคือคุณพ่อเนี่ยถือว่าเป็นเป็นอยู่เป็นผู้ช่วยกำนันอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
นะฮะก็เห็นปลัดได้คลุกคลีกับปลัดในอำเภอเนี่ยบ่อยนะฮะก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะให้ลูกเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืม
นะฮะ
ครับ
ครับ
ก็แล้วเราก็อยากเป็นแบบที่คุณพ่ออยากให้เป็นไหม
ก็ อืมไม่ได้มีแรงบันดาลใจนะฮะว่าจะต้องเป็น
ครับ
นะครับนะฮะไม่ได้มีมีความคิด
แล้วลึกๆหาตัวเองเจอไหมตอนเด็กๆ
อะไรมาก
อยาก อยากทำอาชีพอะไร หรือตอนนั้น
ยังไม่เจอไม่เจอไม่เจอครับไม่เจอ
ยังไม่เจอ จนกระทั่งเราก็เรียนไปเรื่อยๆ
ครับ
มีหน้าที่เรียนก็เรียนไป
ก็เรียนไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆครับ
เรียนประถม เรียนมต้น เรียนมปลาย
ครับเรียนมปลาย
แต่ทีนี้พอตอนจะ
จบ
จะเข้าระดับอุดมศึกษา ระดับมหาวิทยาลัย
อุดม
ตอนนี้ต้องคิดแล้วนะ
ครับตอนนั้นคิดเอ๊ะจะไปสอบอะไรนะฮะก็เลยแถวนั้นเนี่ยนะฮะนิยมกันก็คือเอ่อมีวิทยาลัยครูนะฮะที่อุดร
ครับ
นะครับเพื่อนๆไปสอบกันติดหมดเลยเป็นครูกันหมดนะฮะ
ครับ
ผมก็เลยเอ๊ะไปสอบอะไรดีเอ๊ะไปสอบพละดีกว่าอะไรเงี้ยฮะก็เลยไปสอบพละนะฮะ
ครับ
ก็ได้ติดเอ่อพละที่อุดรเป็นสถาบันพละศึกษาที่อุดร
วิไลพละศึกษาครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วเข้าไปเนี่ยฮะผมก็ก็ดีอย่างคือคือเราอยู่ริมแม่น้ำโขงครับเขาก็จะมีคัดเลือกนักกีฬาว่ายน้ำ
ครับ
นะฮะคือคือเขาก็จะหานักกีฬา
อืม
ครับผมก็ไม่ต้องซ้อมยากเลยครับ
ฮะ
เวลาเขาแข่งกันปุ๊บผมกระโดดไปผมก็ออกหน้าเลย <laughs> ชนะเลย
<laughs> อ๋อเหรอ
หลังจากนั้นมาผมก็ก็ได้เป็นนักกีฬาฮะ
ครับ
นักกีฬาเอ่อเขาเรียกว่านักกีฬาว่ายน้ำนะฮะแล้วก็ไปไปแข่งขันกีฬาแห่งชาติอะไรเงี้ยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็เราจบมาทางด้านพละศึกษา
แล้วก็ ครับ
นะ
แล้วก็ได้ ได้โควต้านะฮะของของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ
ครับ
ก็ได้ไปเรียนต่อที่นู่นนะฮะครับ
เป็นเป็นทางด้านพละศึกษาเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ก็ไปต่อที่สงขลานครินทร์นี่คือไปทางใต้เลยสิฮะ
ใช่ครับที่จังหวัดปัตตานีปัตตานีฮะปัตตานีซึ่งตอนนี้คงไปยากแล้ว
อ่ะปัตตานีครับ ครับครับครับ แล้วก็เรียนจบกลับออกมาปั๊บทีนี้แหละ ถึงเวลาต้องต้องทำงาน
<laughs> ครับ
เราเริ่มต้นชีวิตการทำงานยังไงฮะ
คือผมออกมาเนี่ยในปีที่เอ่อสองแปดสองเก้าเนี่ยฮะที่จะออกมาตอนนั้นเนี่ยครูนี่จบเยอะมากนะครับการแข่งขันสูงมากครับก็ไม่ได้สอบผมก็เลยเข้ากรุงเทพแล้วก็มาสอนเทนนิสนะครับคือคือมาสอนเทนนิสคือการเป็นพละเนี่ยก็สามารถสอนได้ทุกทุกอย่าง
ครับ ฮะแต่แต่แต่ไม่ได้บรรจุเป็นครูสอนจริงๆจังๆครับ
ครับ อ่าตอนแรกเนี่ยยังครับ ยังครับ
แล้วไปสอนเทนนิสที่ที่ที่ไหนฮะคอร์ตตามที่
อ่าเป็นคอร์ตแถว
ที่ของเอกชนอะไรอย่างงี้
ของเอกชนฮะที่โรงแรมที่รามอินทราฮะที่รามอินทราถนนรามอินทรานะครับ
ฮะครับ ครับครับ ครับ
ก็ไปสอนอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็เอ่อในระหว่างสอนก็หาโรงเรียนไปด้วย
ครับ
ครับก็ได้สอนโรงเรียนเอกชนนะครับเป็นครูอยู่
ครับ
ครับก็ได้สอนพละสมใจแล้ว
อืม ครับ
<laughs> ครับ
เป็นครู
เป็นครูฮะ
อยู่ที่โรงเรียน
โรงเรียน
เอกชน
เอกชนฮะ
อ่า ครับจากเดิมที่เราสอนกีฬาเนี่ยตามคอร์ตทั่วไปที่เราพูดง่ายๆรับจ้างเป็นครูสอน
ครับ ใช่ครับใช่ครับฮะ
อ่าแต่ทีนี้เราได้ทำหน้าที่ครูแล้ว
ครับ
ตอนนั้นก็เรียกว่ายังยังอยู่ในช่วงของวัยหนุ่ม เรียนจบใหม่ๆ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็เป็นครูสอนวิชาพละศึกษา เด็กๆที่เรียนเป็นระดับไหนฮะ
ใช่ครับ เอ่อก็จะมีอนุบาลก็มีแล้วก็ประถมนะฮะเพราะโรงเรียนนั้นเป็นเป็นระดับประถมครับ
ครับ แต่ว่าเห็นว่าก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่อาชีพครู ในชีวิตมองว่าโอ้อาชีพครูเนี่ยมีความสุขแล้วล่ะ
ใช่ครับ ครับ
น่าจะทำไปเรื่อยๆ แต่ปรากฏว่าชีวิตเหมือนมีเป้าหมายที่จะต้องเดินหน้าต่อ
อืม ครับก็ก็มันไม่รู้เป็นเป็นอ่าอะไรอะฮะก็คือจริงๆเราอยากก้าวหน้าไป
ครับ
นะฮะก็เอ่อมีการรับสมัครนะครับเอ่อพนักงานในบริษัทนะครับเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่งพนักงานสัมพันธ์
ครับ ครับ
คือพนักงานสัมพันธ์ก็คือเข้าไปในองค์กรก็คือทำให้ให้พนักงานในองค์กรเนี่ยรู้อยู่ร่วมกันอย่างดีนะครับนะฮะไม่ไม่ไม่เรียกร้องไม่อะไรอยู่กันด้วยด้วยความสุข
ครับ
ครับก็เข้าไปทำงานบริษัท
ครับ เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ
เอ่อเป็นบริษัทผลิตเมลามีน
อ๋อ
ครับอยู่ที่ปากน้ำ
ครับ
ครับ
นี่เราไปดูก็ฝ่ายพนักงานสัมพันธ์
พนักงานสัมพันธ์
คล้ายๆอย่างนั้น
ครับพาออก
มีหน้าที่ทำให้พนักงานรักกันอ่ะ
รักกันนะออกกำลังกายอะไรเงี้ยเต้นออกกำลังกายทำให้พนักงานสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็ฮะประมาณนั้น
ครับ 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 ก็ไปทำ
ครับก็ไปทำ
ฮะ ทำอยู่ได้นานไหมฮะ
แล้วก็ได้ ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่แรงงานสัมพันธ์ซึ่งดูแลทางด้านกฎหมายด้วยกฎหมายครับทางบริษัทก็ส่งไปอบรมกฎหมายแรงงานอะไรเงี้ยครับส่งไปเข้าคอร์สเอ่อการบริหาร
ครับ ครับ อ่า
การบริหารทรัพยากรบุคคลอะไรเงี้ยครับครับ
ครับ ก็เหมือนกับชีวิตเริ่มเข็มที่เข็มของชีวิตเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนทิศ
เปลี่ยนฮะเปลี่ยน
เอ่อจากพละนะ
ครับ
มาทางด้านการพัฒพัฒนาบุคคล
บริหาร <laughs> ครับใช่ครับ
บริหารบุคคล
ครับ
จนในที่สุดเนี่ยเขาเรียกสายอาชีพที่เราทำเนี่ยก็มาสู่สายอาชีพของทางด้านเอ่อฝ่ายบุคคล
ใช่ครับ
อย่างเต็มตัว
ใช่ครับ
ในที่สุดแล้วที่ทำงานเปลี่ยนมาเป็นที่สุดท้ายนี่คือที่
เอ่อหนึ่งสองสามที่นะฮะ
ครับ
ก็ก็เปลี่ยนมาเป็นที่สุดท้ายเนี่ยเอ่อก็เป็นเป็นผู้จัดการละนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลละ
ครับ อ๋อ
ก็ดูแลเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องการบริหารงานบุคคลทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมนะฮะทางด้านกฎหมายแล้วก็เอ่อทางด้านบริหารค่าจ้างพวกนี้นะครับ
ครับ โอ้ตำแหน่งใหญ่นะฮะ
ครับ ครับก็ดูแล
ผู้ผู้จัดการฝ่ายฝ่ายบุคคล
ใช่ครับครับ
นะครับ ทีนี้คนที่เราจะต้องดูแลในบุคลากรที่ในบริษัทที่เราต้องดูแลทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่คนฮะ
เอ่ อบริษัทนั้นมีประมาณแปดร้อยคนครับแปดร้อยคนครับ
แปดร้อยคน การเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลที่จะต้องดูแลพนักงานแปดร้อยคนเนี่ยเรียกว่าก็งานหนักหนาสาหัสพอสมควร
ครับก็
แต่ดูเหมือนชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จนะมันเดินไปข้างหน้าเหมือนกับคนขึ้นบันไดตลอดเวลาเลย
ครับผมก็ว่าผมมาไกลแล้วนะ
เออขึ้นบันไดตลอดเวลาเลยจาก
<laughs> มาไกลแล้ว ครับ
ลูกชายคนเล็ก
ครับ
เรียนจบไปเป็นครูพละนะไม่น่าเชื่อมันไต่มาเรื่อยๆตาม
ฮะ
step นะต้องเป็นเป็นเป็นเรียกเรียกได้ว่ามั่นคงละ
ครับ ครับครับ
อ่าหน้าที่การงานเนี่ยมั่นคงแต่พอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็มีจุดเปลี่ยน
ครับ
แต่จุดเปลี่ยนไม่ได้หมายความว่าหน้าที่การงานไม่ดีแต่จุดเปลี่ยนเพราะว่าเห็นว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ให้ชีวิตต้องมีการเบนเข็มไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็เอ่อเราเราตอนนั้นเนี่ยผมก็อายุก็มากนะครับก็มากแล้วนะครับก็เริ่มเริ่มจะมองเหมือนกันนะครับผมเคยไปทำประกันชีวิตนะครับนะฮะเคยไปทำลองทำประกันชีวิตลองดูนะฮะแม้กระทั่งธุรกิจเครือข่ายของของต่างชาติก็ลองลองทำดูนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ก็ยังยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไร
ไอ้ที่ไปลองทำธุรกิจที่กล่าวมาในเหตุผลที่ตัดสินใจไปลองเนี่ยเพราะอะไรฮะ
ตอนนั้นเนี่ยมีเด็กพนักงานมาชวน
อ๋อ
ครับเขามาชวนผมว่าพี่ไปดูธุรกิจนี้กับหนูหน่อย
ครับ
พี่เนี่ยเป็นคล้ายๆว่ามีความรู้
ครับ
นะครับถ้าพี่ไปฟังแผนการตลาดแล้วพี่พี่น่าจะเข้าใจง่ายนะแล้วมาสอนหนูไอเราก็ไปตามเขานะ
ครับ ครับ
เพราะตอนนั้นก็ก็ก็เอ่อลงก็คล้ายๆว่าถูกถูกเด็กชมเราแล้วก็ไปนะครับนะก็เข้าไปทำอยู่พักหนึ่งพักหนึ่ง
ครับ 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 เราก็ไปลองทำแล้วผลตอบรับเป็นไงฮะ
ครับ ก็ ไม่ไปไม่ถึงถึงจุด
อ้าว
ฝันอะไรฮะ
คือคือได้ทำแต่ไม่ได้ทำได้
ครับ ได้ทำ ใช่ครับใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราคุยกันถึงเขาเรียกว่าจุดหนึ่งของชีวิตนะครับที่คนคนหนึ่งเรียนจบแล้วก็ทำงานจนได้เป็นระดับผู้จัดการฝ่ายบุคคลของพนักดูแลพนักงานมากถึงแปดร้อยคนทีเดียวลองหาประสบการณ์จากการทำธุรกิจในรูปแบบอื่นๆเสริมเข้ามาละแต่ก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ในช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อว่าแล้วธุรกิจที่ใช่เนี่ย บุคคลท่านนี้ที่เป็นแขกรับเชิญของเราเนี่ยไปเจอได้ยังไงช่วงหน้ากลับมาพบกันนะครับ